คาดโผ สิบเอ็ด แข้งบีจีฟัดบุรีรัมย์เปิดหัวสตาร์ทไทยลีก บีจี ปทุมยูไนเต็ด จัดหนักเสริมทัพแข้งสองรายใน สอง วันติด สร้างความฮือฮาให้กับวงการฟุตบอลไทยเป็นอย่างยิ่ง หลายคนรอคอยให้เกมไทยลีกกลับมาฟาดแข้งโดยเร็วที่สุด หลังจากที่ บีจี ปทุมยูไนเต็ด เปิดตัวสองผู้เล่นใหม่ในช่วงพักเบรก อย่างสารัชอยู่เย็นจาก เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด และนักเตะรายล่าสุดอย่างอันเดสตูเยสปราการหลังจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แน่นอนว่าพวกเขาวางเป้าถึงการล่าแชมป์ไทยลีก สองพันยี่สิบ อย่างเต็มตัว การมาของสารัชอยู่เย็นและอันเดสตูเยส คือการมาเป็นตัวจริง แต่ต้องดูว่าจะปรับได้ตามแท็กติกของโค้ชโอ่ง ดุสิตเฉลิมแสน กุนซือใหญ่ได้หรือไม่ แต่เชื่อว่ายังมีเวลาปรับจูนอีกเยอะกว่า สี่ เดือนเศษนับจากนี้ โดยโปรแกรมนัดที่ ห้า ของไทยลีก สองพันยี่สิบ สโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ด จะเปิดสนามลีโอสเตเดียม รับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยตามโปรแกรมคือวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กันยายน หกสาม และนี่คือคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง ในระบบ สามห้าสอง ประกอบด้วย ฉัตรชัยบุตรพรหม ผู้รักษาประตู อิรฟานฟานดี้ วิกเตอร์ คาดูโซ อันเดสตูเยส สหรัฐปองสุวรรณ สารัชอยู่เย็น ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ สุมัญญาปุริสาย สันติภาพจันง่อม บาลอสทาเดลี่ นอชาลุนอีลาน ซึ่งการมาของสารัชอยู่เย็นกับอันเดสตูเยส เข้ามาทำให้ บีจี ปทุมยูไนเต็ด มีภาษีดีกว่าบุรีรัมย์ผู้มาเยือนอย่างปฏิเสธไม่ได้ โดยเฉพาะตูเยส ที่น่าจะรู้ไส้รู้พุงแนวรุกบุรีรัมย์ที่เป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมเก่าเป็นอย่างดีอยู่แล้ว เชื่อว่าหลายคนรอให้ไทยลีกกลับมาแข่งขันโดยเร็วที่สุด เพราะการเจอกันของทั้งคู่ถือว่าถูกที่และถูกเวลาเป็นอย่างยิ่ง